Morning ค่ะทุกคน วันนี้ตื่นเช้าเป็นพิเศษ ดูสิ ยังมืดอยู่เลย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยววันนี้อ้อมใช้บริการรถรับส่งพาขึ้นไปกิ่วฝิ่นเนาะ เพราะว่าเราอยากไปดูพระอาทิตย์ขึ้น เขาจะมารับอ้อมที่หน้าที่พักตอนประมาณตีห้าครึ่งค่ะ แล้วก็มีค่าบริการคนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วแหละ โอเคปะ เดี๋ยวเรา รอรถมารับส่งแล้วก็ขึ้นไปกิ่วฝิ่นกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ ข้างบนกิ่วฝิ่น รู้สึกมาตอนนี้หมอกน้อยกว่าที่คิดอะ ดูดิ นี่ คนเยอะมาก ฝั่งนี้จะเป็นดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ กิ่วฝิ่นนะคะ อยู่ในอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเนาะ เป็นเขตติดต่อระหว่าง จังหวัดลำปางและจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คนเยอะมาก คนเยอะมาก นี่วันศุกร์ คนเยอะมาก เดี๋ยวเรารอดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างเนาะ รถ รถเขานัดเราประมาณหกโมงห้าสิบให้ไปรวมตัวกันที่ ตรงที่ลงรถ นี่เราลงมาข้างล่างแล้วค่ะ เพราะว่า ไม่มีหมอกเลยอ่ะ หมอกไม่มีเลยอ่ะ เสียใจอ่ะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ มีร้านกาแฟตรงนี้อ่ะหลบรถแป๊บหนึ่ง มีร้านกาแฟตรงนี้ค่ะ แต่ว่าเราสั่ง ไข่ลวกมา สองฟองยี่สิบบาท ก็เขาเอามาจาก น้ำพุร้อนแจ้ซ้อน เดี๋ยวเรากินแล้วก็น่าจะได้เวลาลงไปข้างล่างแล้ว ระหว่างทางลงไปที่พักนะคะ พี่เขาก็ แวะน้ำตกแม่กำปองให้เนาะ ว่าจริงๆตอนแรกอะตั้งใจจะขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาแหละ แต่ว่าพี่เขาแวะให้แล้วก็ไม่ต้องขึ้นแล้วกัน ตรงนี้นะคะ น้ำตกแม่กำปองอะเป็น เหมือนเป็นเปรียบเปรียบเสมือนเป็นแหล่งน้ำของที่แม่กำปองเลยนะ แล้วก็ มีทั้งหมดเจ็ดชั้น ไปเราไปเดินเล่นกันดีกว่า เพราะว่าถ้าจากทางที่ขึ้นมาแล้วถ้าขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาก็อาจจะแบบชันพอสมควร อืม โอเคค่ะ ตอนนี้อ้อมก็อาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปทานข้าวเช้ากันนะคะ ซึ่งข้าวเช้านะเขาจะจัดให้ที่ร้านกาแฟลุงปุ๊ดป้าเป็งเนาะ เราสามารถทานอาหารเช้าได้เนี่ยตอน แปดโมงถึง สิบโมง โดยการที่เราต้องยื่นคูปองตัวนี้ให้เขาไปนะคะ โอเค ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ข้าวเช้าเป็นอะไรกัน อาหารเช้าที่ได้มาวันนี้ก็จะมีเป็น ข้าวต้มค่ะ แล้วก็มีกาแฟร้อนหรือว่าเครื่องดื่มร้อนให้หนึ่งแก้วเนาะ เราสามารถเปลี่ยนเป็น เครื่องดื่มเย็นก็ได้นะ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าน่าจะบวกอีก ยี่สิบบาท อืม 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 ข้าวเขามีความแบบ เหนียวเหนียวหนุบๆอ่ะ อืม นุ่มดี อืม แต่ข้าวต้มอ้อมจะกินอิ่มไหมอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหากินที่อื่น ชิมกาแฟแบบลายสวยมาก อืม เขาไม่ได้ใส่น้ำตาล อืม กาแฟก็รสชาติใช้ได้ค่ะ หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอ เดินเล่นถนนคนเดินสักแป๊บหนึ่ง มีอะไรให้เรา กินเล่นบ้าง คือรถเยอะมากเลยก็ ถ้าคนเยอะอ้อมก็จะอาจจะไม่มีโอกาสได้ถ่ายรูปเล่นเนาะ ไม่รอช้า เราก็ได้แล้ว อืม เพราะว่าข้าวต้มเราไม่อิ่ม มันไข่ตุ๋นห่อใบตองนะ อืม ใส่แม็กกี้เหอะ เอามาขึ้นไปนั่งเล่นที่ระเบียงวิวกันดีกว่า ขับมาแป๊บเดียวก็ถึงระเบียงวิวระเบียงวิวระเบียงวิวแล้วจ้ะระเบียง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 นะจ๊ะ เข้าไปร้านกาแฟกันดีกว่า สั่งแล้วได้ไวมาก คนก็มาเรื่อยๆเนาะ อันนี้เป็นนมคาราเมลค่ะ เมื่อกี้กินกาแฟไปแล้วเนาะ กินกาแฟไม่ได้แล้ว นมคาราเมลอันนี้แก้วละหกสิบบาท ส่วนอันนี้มีไดฟูกุด้วย นี่ ชิ้นละห้าสิบห้าบาทค่ะ เราขอชิมก่อนเลยแล้วกัน อืม อร่อย อร่อย ใช้ได้เลย แป้งนุ่ม แป้งนุ่มดี ถ้าอากาศเย็นๆกว่านี้ก็น่าจะได้ฟีลเหมือนแบบว่า อยู่เกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะ กินลมชมวิวกันได้สักพักใหญ่ๆ เดี๋ยว เราไปที่อื่นกันต่อดีกว่า เดี๋ยวเจอกันที่ต่อไปค่ะ ตอนนี้อ้อมถึงวัดแม่กำปองแล้วนะคะ หรือว่าเรียกกันชื่อเต็มๆว่าวัดคันธาพฤกษาค่ะ ก็เป็นทางผ่านลงมาจากระเบียงวิวเมื่อกี้เนาะ ขับลงมาเราก็จะเห็นเลยเป็นวัดที่แบบ หาง่าย ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นอุโบสถกลางน้ำค่ะ ถ้าใครมาวัดแม่กำปองแล้วเนี่ย และก็มาแม่กำปองด้วยเนี่ย แนะนำว่าให้มาสักการะที่ วัดนี้เลยนะ ก็จะเป็นวัดประจำหมู่บ้านเนาะ อันตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของที่นี่ โอเค นี่ด้านหลังนี้ก็จะเป็นน้ำตก มา เดี๋ยว อ้อมพาทุกคนไป คาเฟ่ต่อดีกว่า วันนี้ก็คือจะกินของหวานกันแบบจุกๆไปเลยแล้วกันเนาะ ไปจ้า ถึงแล้วค่ะ ร้านกาแฟ teddu cafe นะคะ ซึ่งร้าน teddu Coffee เนี่ยอยู่เลยจากแม่กำปองลงมาหน่อยก็คือจริงๆอ่ะ ถ้าสมมติว่าเราขึ้นมาแม่กำปองอ่ะ ก็คือจะเป็นทางผ่านก่อนจะไปถึงหมู่บ้านเนาะ แต่ว่าอ้อมนอนก่อนแล้วค่อยลงมา เพราะว่า นะ เมื่อวานกลัวติดฝนแล้วก็เย็นด้วยปะเดี๋ยว เราลงไปที่คาเฟ่กันดีกว่า นี่ก็คือถ้าสมมติว่าเราอยากขึ้นสะพานแขวน เราจะต้องสั่งที่เคาน์เตอร์ด้านหน้านะคะ แล้วก็ขึ้นได้ฟรี ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากกินทานคาเฟ่อะไรก็เสีย ร้อยหนึ่งที่เคาน์เตอร์ด้านตรงนี้ ไป เราน่ะเหรอ กินคาเฟ่ค่ะ รอโตก่อน อืม อืม กลิ่นอาจจะแบบ อืม อืมอืม